สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมผัก ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อายุได้ สามสิบแปด วันโดยประมาณนะคะ อีกประมาณ ห้าถึงหก วันก็จะจำหน่ายได้แล้วนะคะ ผักรุ่นนี้นะคะจะจะเริ่มโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะต้องหมั่นตรวจเช็คน้ำในกล่องนะคะว่าน้ำจะแห้งไหม เพราะว่าน้องจะกินน้ำเร็วมากนะคะรุ่นนี้ แล้วเดี๋ยวจะพามามาดูว่าน้ำในกล่องล้นเหลือขนาดไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ขออนุญาตสลับกล้องนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ กล่องนี้มันอยู่ริมขอบโรงเรือนนะคะ เวลาฝนตกน้ำก็จะลงเนี่ย ก็จะลดไม่เยอะนะคะ กล่องนี้กล่องนี้ก็ยังลดไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ค่ะ อ่า นี่กล่องนี้เห็นชัดเลย น้ำก็จะลดลงในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ผักของเรานะคะ เวลาเราดูบางกล่องไหนที่ควรจะเติมน้ำเราก็เติมไปเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้ท่วมรากนะคะ เดี๋ยวรากเน่า เดี๋ยวจะไม่ได้ขายอีกนะคะ เอ่อ เวลาน้ำลดเนี่ยอย่างนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปให้อยู่ใน ในระดับเนี่ยประมาณนี้ อย่าให้มาถึงฟองน้ำตรงนี้นะ ให้เว้นช่วงช่องว่างให้ให้รากได้หายใจนะคะ ทีนี้ ช่วงที่ผักอายุ สามสิบแปด วันแล้วเนี่ย ก็คือจะเตรียมตัวที่จะเก็บส่งต่อให้ลูกค้าได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาเติมน้ำ เวลาเราเติมน้ำในกล่องเราก็เติมน้ำเปล่าไปเลย เพื่อที่จะเจือจางน้ำปุ๋ยในกล่องไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการลดอาการขมของผักก่อนที่เราจะเก็บผักนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเก็บส่งลูกค้าเนี่ยเราก็จะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ซึ่งวิธีการเจือจางอาการขมของผักเนี่ยมันมีอยู่สองวิธีนะคะเพื่อนๆ วิธีที่หนึ่งก็คือเราจะใช้วิธีการค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปในกล่องนะคะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ถ้าน้ำมันเยอะอย่างเราถ้าเราเตรียมที่จะ ขายที่จะเก็บส่งต่อลูกค้าแล้วเราก็มาตักน้ำปุ๋ยออก ในปริมาณสักครึ่งกล่องนะคะ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปโดยที่ไม่ต้องตักน้ำปุ๋ยออกหมดก็ได้นะคะ นั่นก็คือเป็นวิธีที่หนึ่งก็คือค่อยๆเจือจางน้ำปุ๋ยไปจนกว่า จะถึงอายุเก็บเกี่ยว ทีนี้วิธีที่สองก็คือวิธีการ เอาน้ำปุ๋ยออกให้หมดเลย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแทนเลยนะคะ ลอยน้ำเปล่าสามวัน แล้วก็เก็บขายได้เลยนะคะ ซึ่งมันมีวิธีการต่างกันออกไปนะคะ บางคนก็จะยก จะยกไปทั้งกล่องเลย ยก ยกแบบนี้ ก็คือยกฝากล่องแบบนี้เลยนะคะ ไปแช่น้ำเปล่าในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันแล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเก็บผักเนี่ยก็ต้องนำไป ลอยน้ำเปล่าก่อน อย่างน้อยก็ สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อให้ ผักสลัดปุ๋ยออกนะคะ จะได้ไม่มีไนเตรตตกค้างในใบด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าผู้บริโภค แล้วก็เพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ